เครื่องพิมพ์บาร์โค้ดสองระบบ ความละเอียดในการพิมพ์ สองร้อยสาม DPI Zebra แซด ดี สองสามศูนย์ จาก POSPAK นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะครับจากแบรนด์ Zebra รุ่น แซด ดี สองสามศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับการออกแบบดีไซน์นะครับ สวยงามนะครับ วัสดุที่ใช้นะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอน ก็ตัวนี้นะครับจะมีปุ่มอยู่ สอง ปุ่มด้วยกัน ก็คือมีปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็ปุ่มฟรีสติกเกอร์ การเชื่อมต่อนะครับจะเป็นแบบ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับความละเอียดในการพิมพ์อยู่ที่ สองร้อยสาม DPI ความเร็วในการพิมพ์สูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ สเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาทดสอบประสิทธิภาพกันนะครับ มาดูว่าความรวดเร็วในการพิมพ์นะครับ แล้วก็ความคมชัดของตัวอักษรนะครับ ความเข้มของสีจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวผมจะพิมพ์ผ่านตัวไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับที่ได้ทำการออกแบบไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพิมพ์ชุดแรกก่อนนะครับ เราจะมาดูความคมชัดของตัวอักษรนะครับ แล้วก็ความเข้มของสีนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับคือผลลัพธ์ที่ได้ เดี๋ยวเรามาลองชุดต่อไปนะครับ เรามาดูความรวดเร็วในการพิมพ์กันนะครับ ตัวนี้นะครับความเร็วสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ หรือ หก นิ้วต่อวินาทีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับประสิทธิภาพนะครับของเจ้า Zebra แซด ดี สองสามศูนย์ ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความคมชัดของตัวอักษรนะครับ ความเข้มของสีนะครับ รวมไปถึงความรวดเร็วในการพิมพ์นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ POSPAK นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พอสแพค ดอท คอม นะครับ Line Official Account at POSPAK นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม หก หนึ่ง สอง POSPAK ยินดีให้บริการครับ